เออมันสูง
ตัวนี้ เมนูก็ปิ้งซี้นเด้อพี่น้องเด้อ โดนๆปิ้งเทื่อหนึ่ง <laughs> นะครับ
ปิ้งซี้นกับตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเนาะเข้ากันคือเก่าแหละเนาะ เอาไปไปเบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใดบาดนี้ ปิ้งซี้นพี่น้องปิ้งซี้นกินกับตำบักหุ่ง <laughs> เอา คนบ้านๆคือเก่า
ได้แล้วได้แล้ว เมนูง่ายๆเด้อมื้อนี้
แม่นแม่นแม่นบ้านๆเนาะ บ้านๆเราเนี่ยคนอีสานก็มัก
เมนูเร่งด่วนปิ้งซี้น
อืม ปิ้งซี้นเนาะเนาะ
ย่างซี้น
อืมๆ เอามาเบิ่งกันพี่น้องสิเป็นจั่งใด
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ คือเก่า เมนูที่และเมนูอันก่อนนั้นหมู อันนี้เนื้อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ปิ้งซี้นเด้อพี่น้องเด้ อย่างซี้น
เอา บาด ใบมานครพนมนี่
ขาดขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้เลย มีฮอดหัวขิงใบขิงพี่น้อง อืมหอม
เรียบร้อย
เรียบ
เอาปิ้งซี้นก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ ออก แหมๆนี่ <laughs> แต่ว่าก็โอเค บ่มักมีเดียมปานใดมักแหมๆมันสิได้มีสีสันเนี่ย กินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อ่าโอเคพี่น้องย่างซี้นเรียบร้อยแล้ว ปิ้งซี้น ย่างเนื้อพี่น้อง บางคนก็บ่ใจว่า ย่างซี้นนี่คือหยัง <laughs> ปิ้งซี้นคือหยังติ
ปิ้งเสี้ยนนี่แหละครับพี่น้อง
ย่างย่าง อ่าโอเค อ่าโอเคพี่น้องเรียบร้อย มาเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ตำบักหุ่ง แล้วก็ ปิ้งซี้น ครับไอ้ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดน้ำจิ้มจิ้มแจ่วเพิ่น มากินกับบ่าวโจ
ครับผมบ้านพนมครับ
บ่าวไส้ ล่องหนแล้วจักไปไส <laughs> กินข้าวสองเท่านี่ล่ะมื้อนี้
นะ
บ่าวไส้บ่ลงบ่ค่อยร่วมเฟรมมันดอก เพิ่นกินทีหลังบ่าวไส้นะ
ครับเป็นจินตนาการสูง
อืม
<laughs>
<laughs> โอเคพี่น้องมาเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย